สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับตัว Facebook Reels นะครับ ก็คือผมมีโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองเนาะ แล้วก็ไปเปิดเป็นโหมดสร้างรายได้ครับ เพื่อที่จะมาทำระบบ Reels เนาะในใน Facebook Meta ครับ ทีนี้ผมทำไปแล้วก็มาเจอปัญหานะครับ ว่าผมสามารถทำทำไอตัวที่เขาเขาให้ให้ทำเป็นระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นนะครับทำไปจนถึงจบที่ระดับที่สี่แล้วก็เขาก็บอกว่าเสร็จสิ้นนะครับไม่ไม่ส่งระดับที่ห้ามาต่อนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าจะเปิดรายได้โฆษณาในสตรีมเนี่ยครับจะต้องมีระดับที่ห้าอีกนะครับก็คือจะต้องมีเพื่อนครบ ห้าพัน คนแล้วก็มีการชมเวลาในการรับชมสตรีมครับ หกหมื่น นาทีเนาะหรือ หนึ่งพัน ชั่วโมงนั่นแหละครับซึ่งอันเนี้ยของผมจะไม่มีให้ทำเลยนะครับเขาก็คือเขาจบไปที่ข้อสี่แล้วก็จะไม่ขึ้นมาอีกต่ออีกเลยแล้วผมก็เห็นเพื่อนบางคนก็คือทำจบไปแค่ข้อสามก็มีนะครับไม่ได้มีข้อสี่มาให้ทำก็กลายเป็นว่าในรีวของเราอ่ะก็จะทำได้แค่รับดาวนะครับตั้งค่าดาวได้รับดาวได้แต่ว่าไม่สามารถรับเงินโฆษณาในสตรีมได้นะครับอย่างสมมุติว่าเรามีการไลฟ์สดหรือว่าเราลงวิดีโอยาวแบบเนี้ยก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นมาในในโปรไฟล์ของเราอะนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาผมก็น่าจะมีหลายคนที่เป็นปัญหาเหมือนผมนะครับผมก็เลยเข้าไปไล่เช็คดูว่ามันเกิดในในศูนย์ช่วยเหลือของเขานะครับว่าในโปรไฟล์ของเรามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ไปเจอว่าผมอ่ะผมคือผมเล่น Facebook มานานแล้วเนาะแล้วก็เคยไปแชร์โพสต์ของเพจนู้นเพจนี้บางทีชอบใจก็แชร์ไปให้เพื่อนดูอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งที่เข้าไปตรวจดูอ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูอีกทีนะว่าผมเข้าไปดูใน Facebook อ่ะแล้วเขาแจ้งว่ามันมีปัญหาเรื่องเป็นการสแปมเพจนั้นเป็นเพจสแปมครับก็คือผิดกฎของ Facebook นะครับแต่ว่าผมก็เข้าไปดูแล้วก็พยายามทำการลบโพสต์นั้นที่ผมโพสต์ไปนานแล้วนะครับก็แต่ว่ามันลบไม่ได้ ลบยังไงก็ลบไม่ออกนะครับ ก็กลายเป็นว่า มันก็ผิดกฎค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ มีอยู่สองอันที่มันโพสต์แล้วมันลบไม่ได้ ทีนี้ผมก็เลย ก็ต้อง เข้าไปที่หน้านั้นนะครับ ที่มันมีปัญหา error แล้วก็ไปเขย่าโทรศัพท์เขามีระบบให้เขย่าโทรศัพท์เนาะ แล้วมันจะขึ้นหน้าบอกว่าให้เรารายงานปัญหา แล้วก็พิมพ์แจ้งปัญหาเข้าไปว่า เนี่ยโพสต์เนี่ยเราอยากจะลบแต่เราลบไม่ได้นะครับให้เขาช่วยดูหน่อยก็ แล้วก็ส่งไปที่ระบบ support ของ Facebook นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ส่งไปแล้ว แล้วก็รอ ผลตอบมาอยู่นะครับ ว่าเขาจะสามารถช่วยเราได้ไหม ว่าจะช่วยลบ ไอสิ่งที่เราไม่ต้องการนั้นนะแล้วมันผิดกฎนะออกไปได้ไหมนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ถ้ามันลบไม่ได้จริงๆก็คือก็น่าเสียดายครับ ซึ่ง โปรไฟล์ของผมเนี่ยก็ทำมามีผู้ติดตามตั้ง หกพัน คนแล้วครับ ทำมานาน <laughs> พอสมควรแล้วก็โพสต์วิดีโอโพสต์ Reels อะไรไปเยอะเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าถ้าโพสต์เนี่ยก็จะมีเพื่อนเห็นเยอะเลย แล้วก็มี เพราะว่ามีคนติดตามเริ่มเยอะเนาะแล้วก็จะมีการ ตอบรับมีการกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรเข้ามาเยอะแยะเลยครับ แต่ก็น่าเป็นที่น่าเสียดายว่า มันไม่สามารถเปิดรายได้ได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเขาแก้ไม่ได้จริงๆ ผมก็คือทำอะไรกับโปรไฟล์นี้ไม่ได้ก็ต้องไป ถ้าอยากทำจริงๆก็ต้องตอนนี้ผมก็ลองไปสร้างเพจใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นเพจใหม่ ผู้ติดตามศูนย์คนเลย ไม่มีโพสต์ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือต้องเริ่มใหม่จากศูนย์เลย ถ้าถ้าจะทำแล้วอยากมีรายได้จาก Reels จริงๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วก็เป็นตัวอย่างนะ อันนี้เป็นตัวอย่างเคสที่ผมเจอ มาด้วยตัวเองนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูว่า เออเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เผื่อที่จะเข้าไปดูปัญหาแล้วก็ ไปแจ้งปัญหาให้กับ Facebook Support นะครับ ถ้า เผื่อว่าถ้าเกิดเขาแก้ปัญหาได้ยังไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวผม ก็เดี๋ยวรอเขาทางเขาตอบกลับมาอีกทีนะครับ ว่าเขาจะช่วยเราได้ไหมนะครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็คือเปิดรายได้ใน stream ไม่ได้เลยครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูที่ผม capture ไว้นะครับ กดที่มุมขวาล่าง กดที่กล่องข้อความสนับสนุน กดที่การแจ้งเตือนของคุณ ตรงหัวข้อที่มีตกใจอยู่ข้างหน้าคือ เรามีการโพสต์อะไรที่ผิดกฎชุมชนนะครับ โพสต์แล้วแต่ว่าคืออะไรเราต้องกดเข้าไปดู อย่างอันนี้เขาบอกว่าเป็นสแปม ผมก็พยายามจะเข้าไปลบโพสต์ แต่ว่ามันลบไม่ได้นะครับ มันขึ้นข้อความ error ขึ้นมาว่าเราลบไม่ได้ คือผมพยายามลองลบอยู่หลายรอบมันก็ลบไม่ได้นะครับ ขึ้น Error เหมือนเดิม ผมก็เลยใช้วิธีการเขย่าโทรศัพท์ตรงหน้านี้นะครับ เพราะว่าของเฟซเขา Facebook เขาจะเป็นการแจ้งปัญหานะครับ ถ้าเราทำการเขย่าโทรศัพท์ มันจะขึ้นเมนูให้รายงานปัญหา เราก็กดรายงานปัญหานะครับ แล้วก็กดไปที่ใส่ในรายงาน แล้วเราก็พิมพ์สิ่งมีสิ่งใดผิดปกตินะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปในรายงานปัญหา ซึ่งของผมก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วกดส่ง ครับ ตอนนี้ผมก็ส่งรายงานปัญหาไปที่สอง สอง สามโพสต์ที่มีปัญหาแล้วผมลบไม่ได้นะครับ ก็อยู่ในระหว่างรอหน่วยสนับสนุนฝ่าย support ของ Facebook Meta นะครับ ว่าเขาจะมาดูแล้วมาช่วยแก้ไขอะไรได้ไหม ปกติเขาก็จะตอบกลับมาเป็นข้อความกลับมานะครับว่าได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็รอรอดูผลนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตอีกทีนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ